สวัสดีครับนะครับ วันนี้พบกับเกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะครับ ก็เป็นวัน ที่ สิบเจ็ด เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้พา มาดูนะฮะ หนึ่งนะครับ อ่า ตัวนี้เมล็ดหญ้า ต่างๆนะครับที่ เอ่อเรานำมาจัดจำหน่ายเนี่ยครับก็จะมีการเพาะ เมล็ดเพื่อเป็นการทดสอบเมล็ด ดูทุกๆเดือนนะครับ ทุกๆเดือน ตลอดทุกๆสายพันธุ์นะครับ เพื่อทดสอบว่า อัตรางอกเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็เริ่มงอกแล้วเพราะว่าเพิ่งจะเพาะได้ประมาณ สี่ห้า วัน บางอันก็ งอกเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเมล็ดพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะครับ ก็สามารถติดต่อ หญ้าของเรานะฮะก็จะเก็บไว้ตั้งแต่ข้างหน้า ข้างหน้า ก็ เหลือเยอะพอสมควรนะฮะ มีทุกสายพันธุ์นะครับ ลูซี่ กินนี กินนีมอมมาซ่า อาตาตัม มูราโต สวิตจัมโบ้ พิแคททูรัม นะครับ เยอะมากเลย นี่คือหน้าบ้าน ลูกค้า เมื่อกี้ก็ลูกค้าจากยะลานะครับ โทรมา สั่งนะครับ ก็จะสั่งทั้งอะไร ลูซี่ ฮามาต้า แล้วก็สวีทนะครับ อ่า ก็ข้างใน ข้างในก็เดี๋ยวให้ ข้างในนี่โอ้โห แทบเข้าบ้านไม่ได้เลยนะครับ เป็นโกดังเก็บของเลย ครับปึ๊บ นี่ฮะ ตัวนี้ นี่ครับ มีทุกสายพันธุ์ มีแร่ธาตุ แร่ธาตุก้อน เค เอ็น แซด นะครับ แล้วก็ อ่า รีพีมิก รีโพ รีโพมิก นะครับ นี่ เต็มนะฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาสัก นะครับ เมล็ดพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์ ติดต่อมาได้เลยนะครับ จะส่งทุกๆวันนะครับ จะส่งให้ลูกค้าทุกๆวันเลย นะครับ โอเค ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ